เรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายเรืองวิทย์ คูณวัฒนาพงศ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุรินทร์เขตเจ็ดพรรคภูมิใจไทยวันนี้ผมมีเรื่องปรึกษาหรือท่านประธานครับเรื่องแรกเรื่องโรงอาหารโรงเรียนบ้านตะเสาะครับ โรงเรียนบ้านตะเสาะตั้งอยู่ในตำบลกังแอนอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับก่อตั้งเมื่อปีพ.ศ. สองสี่แปดเจ็ดเปิดการศึกษาตั้งแต่ ชั้นอนุบาลสองถึงมัธยมศึกษาปีที่สามเป็นโรงเรียนขยายโอกาสครับมีนักเรียนทั้งหมดสองร้อยหกสิบคน สภาพโรงอาหารจากภาพที่ท่านประธานเห็นนะครับเป็นโรงฝึกงานเก่า แล้วมาต่อเติมเป็นโรงอาหารสร้างเมื่อปีสองห้าสามหกมีอายุการใช้งานสามสิบสองปีครับมีสภาพทรุดโทรมไม่ปลอดภัยและไม่เพียงพอต่อน้องๆที่จะเข้ามาใช้ครับผมจึงอยากฝากท่านประธานผ่านไปยังกระทรวงศึกษาธิการช่วยจัดสรรงบประมาณครับลงมาสร้างให้น้องๆใหม่นะครับ เรื่องที่สองครับเรื่องอ่างสุวรรณภาอยู่ในพื้นที่เทศบาลตำบลกังแอนแล้วก็เขตอบต.ครับก่อสร้างเมื่อปีสองสี่เก้าสี่มีพื้นที่ สองพันหกร้อย ไร่เก็บน้ำได้ หนึ่งจุดห้าเจ็ดสาม ลูกบาศก์เมตรครับ ข้อข้อมูลเมื่อวันที่ยี่สิบหก สิงหาหกแปดนะครับน้ำเนี่ยใช้ได้อยู่ ศูนย์จุดสามห้าสอง ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็น ยี่สิบสองจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ครับน้ำมีปริมาณน้อยมากซึ่งในขณะนี้เป็นฤดูฝน น้ำจากอ่างแห่งนี้นำมาผลิตประปาครับเพื่อดูแลในเขตเทศบาลซึ่งมีผู้ใช้น้ำเนี่ยทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม ราย ถ้าหน้าฝนเนี่ยเกิดแล้งน้ำไม่เพียงพอครับแต่บริเวณโดยรวมของอ่างสุวรรณภาเนี่ยยังมีพื้นที่เหลือครับที่จะสามารถขุดลอกได้ก็อยากฝากไปทางกรมชลประทานครับช่วยจัดสรรงบประมาณลงมาขุดลอกเพื่อเราจะสามารถเก็บน้ำได้เพิ่มส่วนเรื่องสุดท้ายครับรัฐบาลได้ออกมาตรการเนี่ยช่วยเหลือทางเขตชายแดนเนี่ยมากมายหลายประการครับแต่ยังไม่เห็นเป็นรูปกระทำสักอย่างเลยครับ ก็พี่น้องก็ฝากมาถึงรัฐบาลครับอยากให้ดำเนินการโดยเร็วนะครับพี่น้องรออยู่ครับขอบคุณครับท่านประธาน